เป็นไรจะบา โอเคปะเนี่ย <laughs> โอเคปะเนี่ย โอเคไหมเนี่ย ใส่ที่คาดผมเหรอ ใส่เองเหรอ อุ้ย เป็นอย่างเงี้ย ชวนเล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็เจ็บอ่ะ ไม่เล่นได้ไหมไม่เล่นได้ไหมเฮ้ย ไม่เอา ไม่ เอา <laughs> มันแกล้งแม่เหรอวะ เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่หรอก ไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นได้ไหมบา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น no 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 โอ้ยเอาไม่เล่นนะเอาลูบหัวลูบหัวลูบหัวยักกันยักกันเอา เนี่ยเป็นเงี้ย ไม่เอาไม่เล่นโอ้โหประตูหลุด อือหือ เนี่ย อ่ะ เอามาเออเอาเอาเอาพอแล้ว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  พอแล้ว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  โอ้ยตัวนั้นอะไรอ่ะตัวนั้นแหละ บ้าไม่เอาแล้วพอแล้ว